ศูนย์ศูนย์ โอ้แชมป์เก่ายังอยู่นะครับ ผู้ท้าชิงใหม่ครับ แอตตี้กดไปเปิด จังหวะเจ้าวอมโอ้ยเรียบร้อย
หนึ่งศูนย์
แพตตี้กดไปบ่ขาม โอ้มันนะครับคู่นี้ตัวทำครับตัวนั้นเหมือนเหาะได้ครับหนึ่งต่อสอง เฮ้ยหนึ่งเท่ากันขออภัยครับเปิดโอ้ยแพตตี้ สองต่อหนึ่งนายหยันเมื่อแล้ว เปิดลูกลูกลูกนี้สั้นเดลูกนี้โอ้โหติดเกี่ยวยังอยู่ โอ้ขีดคอยแท้ป๋าไม่ตีอยู่ไงสั้นเดซัดลูกนี้เรียบร้อย สองเท่ากัน คือผมมีเพส่งไงแนวนี่แน่นอน โอนยกลูกนี้บล็อกเสีย สามต่อสองเดี๋ยวเสียให้เป็นตีสิจับกลางให้ดอก เปิด ยก สั้นเดี๋ยวลูกนี้หยอดลูกนี้ปากกาสีเกี่ยว โยกให้ว่าลูกนี้หัวไปยังอยู่อืมต่อสอง จานเดียวทุบไปแปดที่อืม ห้าสอง ลูกนี้ทุบไปบ่ขาม สามต่อห้า หยอดว่าลูกนี้บ่หยอดเปิดแตกยกหลังเท้า สวยลูกนี้อืมบ่ขาม สี่ต่อห้า แพตตี้หยอดบ่บ่หยอดลูกหยอดไม่มาครับแพตตี้ สั้นแบกลูกนี้ออกครับผม ห้าเท่ากัน เปิด ยกซ้ายลูกนี้เอามือตีโบแลนบนยกแล้วครับเหยียบว่าลูกนี้เอาเสร็จอดไว้แตกแตกแตกโอ้โห แตกครับแตก หกต่อห้าว่าไป ว่าไป จานเดียวเปิดโอนยก ลูกนี้โอ้โห เจ้าวอมบินได้ครับ เท่ากัน ประกาศสิทธิ์ทุบไปแพตตี้เปิด ยกไอ้สั้นเดชเปี้ยงอุ้ย ต่อหก ถูกต้อง ดูหันเอาไหมโอเคเจ็ดต่อหกขออภัย แพตตี้หยอดไปลูกนี้โอ้ยมาแล้ว ลูกนี้สั้นเดชเปิดเฮ็ดเองลูกนี้โอ้ย นักเตะอนาคตไกลครับถ้าไม่ติดเล่นก่อน เจ็ดเท่ากัน ประกาศสิทธิ์โอ้เหมือนจะออกนะครับ ซันเดย์ว้าบุขึ้นวะลูกนี้วะ แปดต่อเจ็ด ใจเย็นแพตตี้หยอดลูกนี้ยังอยู่โอนลูกนี้วอมสั้นแบกว่าลูกนี้แต่หยอดจังสี่ก็เฮ็ดมา แปดเท่ากัน จานเดียวทุบไปสั้นเดเอายังอยู่ติดเอิกอ่ะหรือติดแขน ออกครับผม แปดเท่า สูสี แปดเท่ากันเปิด โยกลูกนี้ โอ้ย ต่อแปด โอเวอร์ครับเมื่อกี้นี้ จานเดี๋ยวทุบไปดี สิบต่อแปด จานเดี๋ยวทุบไปลูกนี้ แพตตี้อู้ยุกสวยสั้นเดียวลูกนี้อืมลงเก้าต่อสิบ แพตตี้อัดไป อ่อนโยกให้วอมลูกนี้ลูกนี้แต่ยอดโอ้ยเจ้าวอมบินได้อีกแล้วครับ สิบเอ็ดต่อเก้า จานเดียวทุบไปแพตตี้ สิบสองต่อเก้า จานเดียวทุบไปลูกมีสิทธิ์ออกได้แพตตี้ ลูกนี้มีสิทธิ์ออกครับไปครับ สิบสามต่อเก้า จานเดียวก็โหดแต่ว่า ทุบไปลูกนี้เอาเปิด โยกซานเดเปี้ยงบัวขาม สิบสี่ต่อเก้าลูกสุดท้ายครับจานเดียวทุบไปลูกนี้อืมกาจะกดเน้นๆครับ ต่อสิบสี่สี่ลูกครับแพตตี้ต้องทันครับลูกนี้กดไปบ่ขามโอ้ย